โอเคแล้วท่านผู้ชมทั้งหลาย ตอนนี้เราก็กลับมาอีกแล้วกับ
โอเค
Far Cry โอเค
เอาอีกแล้วกู ถ้ามึงอ๋อโอ้ยมานี่มา
A few drinks later
คือไงวะ
อ๋อนี่ไง
อ๋อ
ที่ตอนแรกที่ ที่ที่เราเป็นตรงนั้นอะคือแม่งบั๊กไว้เหี้ยประเด็นอะ
ใช่มันบั๊ก คือแดกเราแล้วก็ต้องไปยิงจากกระติกเนี่ยนะ
อืม
หน่อย
ไอ้เหี้ยสั่งไอ้เหี้ยสั่งแล้ว อื
เออ
ม
หมูอ่ะ
หมูอ่ะ
ก็กูโอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เหี้ยเลี้ยงกูอย่างหมูอย่างหมาเปล่าคำเนี้ย้
ไอเวนเอ ย
คำนี้ที่มันพูดว่าเลี้ยงกูอย่างหมูอย่างหมาเปล่า เพราะมีภารกิจใหญ่อยู่ข้างหน้าเราเอ้ยมึงใครเนี่ยมึงงอกมา เฮ้ยบอสลง กูไม่ใช่คนขับ
ทำไมอ่ะ เอาดี
ไอ้เหี้ย รอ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 แป๊บนึง อย่าอย่าเพิ่งขึ้นนะอย่าเพิ่งขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะให้ให้มันลงจากรถอย่า อย่าทำอย่างนั้น มันตายเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยมีฮอด้วย มาต่อดิ
เนาะ
เหรอถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วเย่
เรเวเลเตอร์คืออะไรวะ
น่าจะเป็น อะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะ
คืออะไรวะ
ไม่รู้
งง Destroy คือไหนอันนี้เหรอ
จะถอยเปล่าวันที่ฝนตกลงที่หน้าต่างในตอนเช้า
โอ้ แล้วมันอาจจะมีนิดเดียว
มันก็อาจจะเป็น เดียว
อืม อ๋อยิงไอ้นี่
ก็ยิงอยู่เนี่ย แล้วทำไมกู กูหน้ามืด โอ้ ไอ้เหี้ยมันมีตัวแอบซุ่มดิ
ไปดิไปดิไปดิขี่
กูยังนอนอยู่เลย
ไอเด็กเขี้ย
ไอ้เหี้ยไม่เชื่อกูล่ะ มันก็อาจจะเป็นครั้งเดียว ที่บ้านนะจ๊ะ
ยิงรถมัน
เดี๋ยวยิงอยู่ยิงอยู่
เดี๋ยวยิงยิงข้างหน้ามันดีกว่าไป โอ้ยมีมี
เฮ้ยมันยิงยาก ยิงพวกกูยิงพวก
มีคนอยู่ โอ้ ยิงยิงหน้ารถไหม โอ้ย
เออมันทุ่มเกาะไอ้เหี้ยไปนึง โอ
ภูมิเกาะกูก็ไม่อยู่แหละอ๋อกูตายไอ้บอส
้ย
ไอ้บอสสลับที่ลงลงลง
เยอะชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยไม่บอกกูว่ารถมันทุ่มเกาะ
ไอ้ควาย แต่มันจะช่วยอะไรเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
โอ้ย
เฮ้ยกูจะร่วงว่ะ โอ้ยกูจะร่วงว่ะ
ดูก่อนดูก่อน มันต้องมีระเบิดอ่ะ
เออ ไม่มีระเบิดติดตามไหมเหี้ย
เดี๋ยวกูใช้ระเบิดอ่ะ กูมีไฟอยู่
เหี้ยอย่าให้ต้องเป็นทางเนินนะเว้ย
อ๋อคันนี้มึงซื้อมาแล้วใช่ไหม
เออ
เออ
เอา จะแตกก็แตกง่ายๆเลยเหี้ย
อย่างงี้
บุกบุกเลยปะบุกเลยปะ
เดี๋ยวเราไปตั้งจอก่อนจอก่อนจอก่อน
ทำไมวะ
มา
เฮ้ยที่นี่มึงยิงทุกเสาจริงๆนะกูคิดว่าเช็คอินนะ
ไอ ไม่มันต้องทำลายไง
อ๋อ บุกเข้าไปเลยหรือว่าไง
ค่อยๆเซฟดีกว่า
เออน้ำส้มกับกาแฟอีกเหรอ ไอสัตว์แล้วบอกค่อย stealth
เออ
nice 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 เสากัดตาย
ไฟไหม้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 
ไฟไหม้ไฟไหม้เฮ้ยไฟไหม้ที่หัวไม่ขีด เค
ยังไงโดนกูกูบอกให้แล้ว ยังไงโดนกู
เคล่วงไป
โอ้ยเวรนะ
อะ มาลองค็อกเทลเลยตอนนี้ โอเค เค เค มีคนยิงกูเค
เฮ้ยขอยิงขอยิง ทำภารกิจทำภารกิจ ตายหมด อย่าให้เหลือ
โอ้โห อืม headshot
For the talks. No word yet from the White House on these.
เหมือนกูได้ยินเสียงอะไรนะ
เดี๋ยวกูจัดการให้ ไปก่อนเลย ไป ไปดิ ขับสิบล้อเป็นไหมวะ
เฮ้ยมึงขับรถเป็นปะวะ
จำไม่ได้เหรอ
เฮ้ยมึง เฮ้ยมึงขับรถเป็นปะวะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออแค่นั้นแหละพอ เยส For Ranger Raptor เดี๋ยวเก็บหมดเก็บหมดเก็บหมดแค่นั้นแหละ ไม่ได้หิวนะไอ้เหี้ยแต่กระหายนิดนึง
ไปร้านปืนก่อนไหม
โอ้ยเยี่ยมมาถึงนี่แหละ
เดี๋ยวไปเถอะ มีลูกซองเหลือยี่สิบสี่เม็ด
ภารกิจกูไม่ทำเลยเว้ย กูอยากได้ perk นะ
เออเออ
เดี๋ยวรอก่อน โอ้ยให้ยิงว่ะ ให้ยิงไงไม่รู้ เฮ้ย ไอ้ยิงงู
เฮ้ย ช่วยกูด้วย ไอหมูในแฮมเบอร์เกอร์ ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเป็นหัวชิบหายเลย โอ้ย ไม่มีของใหญ่ดิ เอ้ย นี่งัดหน้าไปดิฟรีไฟเหรอฟรีไฟ เอากูช่วยเพื่อน
ช้าชิบหาย
มา โง่ชิบหายเลย
เดี๋ยวกูไปจัดการเองมึงอยู่ประจำข้างล่างไว้
เออกูช่วยนะ
มันให้ destroy เหมือนเส้น เส้นตื้นอะไรอย่าง
ฮ่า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 
ไอ้ที่นี่เส้นตื้นเจ๋ง นั่นเหมือนจะเป็นเส้นหมี่นี่มั้งไอ้เหี้ย
เอากูหากูเซนเตอร์แหละแล้วกูก็เป็นหวัดด้วย แล้วพรุ่งนี้กูต้องเรียนคำนวณเหี้ยอะไรอีกเครื่องยนต์สันดาปภายใน
เบียวดีเซล
โอ้ยกูปวดหัวเอาตรงนะ
เรียนกับชัย
ไม่เรียนกับอาจารย์สุดที่รักของกู
แฝงอะนะ
วิโรจน์อ่ะ
วิโรจน์ก้าวไกล
เออวิโรจน์ก้าวไกลอะแกไม่ชอบเลยเว้ยอย่าเรียกแกงั้น
อืม เพราะกูรู้สึกละ เป็นสลิม
รออะไรอ่ะ ก็ไม่เชิงว่าสลิมหรอก ก็ไม่รู้อ่ะ
เป็นสลิดหรือเปล่า
หน้าปลาสลิดทอดอ่ะอร่อยเลยอ่ะ แล้วให้กูทำอะไรเนี่ย โอ้ย ไอ้เวรเอ้ย เฮ้ยหลบดิ ไม่ให้เราทำอะไรวะ
ให้เราอะขึ้นมาที่เฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ยิงเสาอากาศให้ครบ
โอ้ ไอ้เหี้ยมันได้เสียวเลยเนี่ย
หมด
กูลงได้ไหม
เอ่อ ไม่เป็นไร มันเหมือนแบบไอน์สไตน์ไอ้เหี้ย
มีอะไรหนุกให้ทำมาวะ
ฮะ
มีอะไรหนุกให้ทำ
เดี๋ยวไอสัตว์กูขี้เกียจเริ่มใหม่ มึงอยากเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นไง
เอ้อ ที่เป็นจุดชอบ
เฮ้ย
กูอยากกูอยากไปกรุงเทพไปซื้อพวกเสื้อผ้าว่ะ
ไปไปกรุงเทพแบบไป ไปดูกะหรี่อะอะไรเงี้ย
ไปเดินซื้อเสื้อผ้ากูปะล่ะ
อืม
ไปไหม
อย่าบ้าบอสขอร้อง
กูว่าจะตั้งงบไว้สามพันไม่รู้พอป่ะ
โอ้ยเหี้ยมึงบ้าปะเนี่ยเฮ้ยไอ้บอสได้เวลาฮีโร่
รออะไรอ่ะอย่าเอ้ยไอ้เหี้ย ไปพัด ไปพัดไอ้สัตว์เอ้ย ไปพัด กูไม่ไหวแล้ว กูขอลาไปนึง ขอตั้งตัวก่อน กูหาไม่เจอนี่ไง นี่ไงนี่ไงกูเจอของกูแล้ว จ้าเอ๋จ้าเอ๋ จ้าเอ๋จ้าเอ๋หิวหิวหิว กูจะไม่ไหวแล้ว โอเคนะครับคุณผู้ชมก็ขอลาไว้ในเพียงเท่านี้
เวลาอะไร